พอดีมีโอกาสได้ไปฟังเทปหนึ่งครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าตัวเราจริงๆก็ไม่มีอยู่แล้วตัวเราเป็นอนัตตา
อือฮึ
แล้วเมื่อสมมติว่าผมท่องอย่างนี้ตลอดเลย อ๋อไม่มีตัวเราอะไรไม่มีอย่างเงี้ย
อือฮึ
อันนี้มันจะสามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้ป่ะครับ
คือเราท่องเอาเนี่ยมันเป็นส่วนของสัญญา การเรียนรู้ที่ผ่านอาศัยส่วนของสัญญาเนี่ยมันไม่ถึงผู้รู้หรือว่าสติสมาธิปัญญาที่บริบูรณ์ อันนี้คือส่วนที่คนสับสน คนหมายเอาสัญญาเป็นสรณะไปเลยก็มีนะ คือเราไปหมายเอาโดยที่เราไม่ได้ให้มันประจักษ์ด้วยภายใน คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าภายในมันประจักษ์ ภายในประจักษ์ขึ้นมาเนี่ยมันจะคลี่คลายจากความบีบคั้นได้ คือมันจะไม่ติดอยู่ใน แม้แต่ เนี่ย อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย ก็ไม่ใช่ตัวที่เราจะไปเอาด้วยนะ คือมันเหนือเกินกว่าที่เราเข้าใจอีก พอมีคนบอกว่าอันนี้มันจะเกิดความขัดแย้งจากทิฏฐิจากความเห็นที่แตกต่างกัน นะ ตัวจริงคือต้องทิ้งทุกอย่างเลย จะให้ทิ้งทุกอย่างเลยโดยที่ไม่มีความรู้ ที่ไปเห็นความจริงมันก็ทิ้งไม่ได้นะ เพราะว่าความรู้เนี่ย สิ่งที่จะทำให้เราไปรู้แจ้งชัดได้เนี่ยต้องอาศัยกำลังของอินทรีย์พละที่บริบูรณ์ นะประกอบด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธาคือความเชื่อคือมันเป็นกำลังภายในของใจ ถ้าใจเราไม่มีกำลังศรัทธาที่มันมีความตั้งมั่นที่จะเรียนรู้เนี่ย มันรองรับ ความจริงที่ละเอียดปาณีตนี้ไม่ได้ ท่านถึงสอนให้เราเรียนรู้ในการลงมือปฏิบัติถึงจะเจอ เห็นไหม มันไม่สามารถอาศัยสัญญาคือสัญญาเนี่ยเป็นเหมือนแผนที่แต่ไม่ใช่จุดหมายนะ ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนกับเราทำอาหาร นะเราดูเขาทำรายการอาหารเราอ่านหนังสือตำราทำอาหาร แต่เราไม่เคยลงมือปรุงแต่งอาหารนั้นเราจะไม่รู้ว่ารสมันเป็นยังไง รสชาติของธรรมเป็นยังไงเราจะไม่รู้จัก นะ จากประสบการณ์ของตัวเรา เนาะ ก่อนที่จะบวชเราไม่เคยรู้จักเลยว่า รสชาติของธรรมเป็นยังไง แต่ก็พอรู้อยู่ว่าเวลาที่ให้ทานมันมีรสยังไง นะเวลาที่เราช่วยเหลือผู้อื่นเวลาที่เราได้ดูแลบิดามารดาช่วยเหลือคนอื่นมันมีรสชาติอย่างไรในใจมันมีรสชาติเหล่านี้อยู่ นะ แล้วมันก็เห็นว่าคนที่เขาไม่เห็นเหมือนเราก็มีเนี่ยนะ คือคนไม่ได้เห็นเหมือนกัน แต่เวลาที่เราทำด้วยใจเราจริงๆนะมันเรากลับเห็นว่า มันกลับมีความเย็นใจอยู่ภายใน มันคลายหลายๆเรื่องออกจากใจได้ จากการที่เรา ให้ทานจากที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือบิดามารดาช่วยเหลือสังคม แม้ว่าการกระทำนั้นมันจะไม่มหาศาลแต่มันก็ได้ทำอยู่เนอะไหมมันทำด้วยใจมันก็เลยเห็นร่องรอยของรสชาติของธรรมอยู่ นะ พอเรามาเรียนรู้เรื่อง การฝึกความตั้งมั่นยิ่งเห็นชัดเลยนะ ว่าใจเราเนี่ยมันหลงทางมานาน พอเรามาศึกษาเรียนรู้ให้ใจเราเนี่ย ได้มีกำลังของความตั้งมั่นคือเมื่อก่อนไม่รู้เลยว่าอะไรคือความตั้งมั่น พอไม่รู้เลยมันก็เลยไปหมายเอาในรูปในเวทนาหมายความว่าไงหมายความว่าไปหวังว่าไปเที่ยวตรงนั้นคงจะดีอย่างเงี้ยนะ ไปลงละครไปลงสุราไปจุดนั้นไปที่ที่นั้นอย่างเงี้ยมันก็คงจะดีคงจะมีความสุขนะ แต่มันก็ยังมีความกังวลใจอยู่ มันเป็นรถมันยังเป็นความสับสนที่มันยังไม่กระจ่างชัด นี่จุดต่างมัน นะเหมือนเรายังป่วยอยู่นะ มันยังมีความกังวลความสับสนความวางใจลงไม่ได้ แม้ว่าเราจะไปอยู่ในสถานที่ที่เลิศแล้วก็ตาม นะ แต่พอได้มาเรียนรู้ในการเรียนรู้เนี่ย อานาปานสติ กำหนดลมหายใจ เรียนรู้ให้อยู่กับตัวเองชัดขึ้นเบื้องต้นมันจะบีบคั้นมากเลย เพราะว่ามันคุ้นชินกับการไปเที่ยว มันคุ้นชินมันเคยไปเที่ยวตรงนั้นมันเคยไปเล่นตรงนี้เนี่ยมันจะวนเวียนเข้ามามันก็จะไปโดยอัตโนมัติเราเคยเห็นที่นั่นทำอย่างนั้นเราก็จะโยงคือมันจะไม่สามารถเรียนรู้ในการเผชิญในปัจจุบันได้ เวลามันเห็นเหตุการณ์ในปัจจุบันมันก็จะโยงไปเรื่องของอดีตตลอดเลย คือมันไม่สามารถที่จะเผชิญกับ สิ่งที่เป็นการเรียนรู้ใหม่ได้ มันจะไปยึดถือเอาในสัญญาลมที่เคยผ่านมาแล้วอยู่ตลอดมันจะยื้อกันอยู่ตลอดยื้อไปยื้อมาอยู่ตลอด นะ ทีนี้ทำความรู้สึกตัวว่าเรามาศึกษานี่นะ เรามาศึกษานี่เราควรจะเรียนรู้เราอยู่ที่ไหนเราควรจะเรียนรู้สิ่งนั้นมันก็รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วก็เชื่อมโยงความรู้คือเปิดใจในการเรียนรู้นั่นเอง นะเชื่อมโยงความรู้ก็คือเราอยู่ไหนแล้วก็เรียนรู้ในสถานที่นั้นๆ เหมือนเรามาเกิดใหม่อย่างเงี้ยนะ เราไม่รู้เลยว่าเราจะเอาอะไรของเรามามันจะเป็นประโยชน์ไม่รู้หรอก เพราะบางทีเรายังไม่รู้จักคนเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษเราไม่รู้เลย เราอาศัยว่าสังเกตดูเอาแล้วกัน เขาทำไงก็ทำกับเขา คือเรียนรู้ไปตามสถานที่นั้นๆนะพอได้เรียนรู้เข้าไปในสถานที่นั้นๆนะ มันก็เริ่มคลี่คลายความฟุ้งซ่านออกไปได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยมันจะฝืนมากเลยนะ มันใช้เวลาปรับตัวอยู่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ย อาทิตย์แรกจากคนไม่เคยเข้ามาอยู่ในวัดมันก็ ยังมืดอยู่พอมาอยู่วัดก็ยังมืดอยู่ แต่พอเริ่มรู้ว่าอยู่ยังไง นั่งยังไง รับประทานอาหารยังไงควรอะไรไม่ควรอะไร พอเริ่มจับทางได้อ๋ออันนี้ไม่ควรทำอันนี้ควรอันนี้ไม่ควร พอเริ่มจับทางได้แล้วทีนี้มันเริ่มไม่กังวล เริ่มเป็นปกติเหมือนอยู่บ้าน เริ่มเป็นปกติแต่ระวังตัวต่อการศึกษาเพราะ มันเป็นการเรียนรู้ที่ออกจากอารมณ์ที่มันคอยดึงเราไปในอดีต คือจุดที่มันต่างกันคือการที่เราออกจากเรื่องราวในอดีตเรื่องราวในอนาคต เรื่องราวของความยินดีพอใจนี่คือจุดที่มันต่างกัน ปกติเราจะไม่เคยมาเฝ้าสังเกตดูเลยว่าใจเรามันไปยังไงเนอะไหม เราจะเห็นแต่ความฟุ้งซ่านและมันจะเป็นอัตโนมัติว่าเป็นเรื่องนี้เรื่องนั้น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  แต่ การเรียนรู้ในการฝึกสติสมาธิตัวนี้ความรู้ที่ตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นผู้สังเกตการที่เห็นความคิด คนที่เริ่มมีสติเนี่ยจะเริ่มเข้าใจตรงนี้นะแต่ถ้ามันพูดกันยากตรงเนี้ย หมายความยังไงหมายความว่า เราเริ่มเห็นว่า มันคิด มันจะเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันคิดไปของมันอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันไปอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยนะไม่อยากไปก็กลับมารู้จักมันแล้วก็กลับมาอยู่ที่ฐานของลมหายใจ อาศัยมาเรียนรู้มากำหนดอยู่ที่ฐานคือลมหายใจ เบื้องต้นจะบีบคั้นมากเลยเพราะความคุ้นชินของเรามันคุ้นชินกับความคิดที่มันคอยโลดแล่นไปในเรื่องราวในอดีตความยินดีพอใจความสนุกสนานเพลิดเพลิน ที่เราทำได้คือระลึกรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน บีบคั้นมาก เพราะมันคุ้นชิน มันเหมือนกับการเราเฝ้าดูภายในใจเรา บังคับมากก็ไม่ได้นะ แต่เบื้องต้นก็อาศัยการบังคับไปก่อน นะเรียกว่าปรับให้มันพอดี นะ ฝึกปรับให้พอดี ไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปนะ กว่าจะรู้ความนะกว่าจะปรับให้มันพอดีได้เรียนรู้ไป นะ ทนเฉยๆช่วงแรกได้แต่ทน อยู่เฉยๆ ฝืนทน อยู่ กลับกลายเป็นว่าเวลาที่เราฝืนทนเนี่ย มันกลับเกื้อกูลกำลังของความตั้งมั่นได้ดี มันต้องมีฐานนะเนาะ ถึงบอกว่าสติปัฏฐานนะ ถึงต้องมีฐานความรู้สึกตัวที่ดี ถ้าเกิดว่าใจเรากับกายเราเนี่ยมันไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยมันจะขัดแย้งกัน พอมันขัดแย้งกันเนี่ยความรู้มันจะไม่บริบูรณ์ นะกายจะอย่างหนึ่งใจจะไปอย่างหนึ่ง เราต้องปรับให้กายกับใจเนี่ยตั้งมั่นให้มันควบคู่กันไป ฐานในการปฏิบัติก็เลยสำคัญ ฐานกาย เดินจงกรมก็เดินด้วยความเอาใจใส่ ทำไปเรื่อยๆนะนั่งภาวนาก็นั่งด้วยความเอาใจใส่นั่งไปเรื่อยๆไม่เร่งเร้าไม่เร่งรัด ไม่กดดัน วางใจไว้แบบกลางๆนะไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลา วางใจไว้กลางๆแล้วก็คอยเรียนรู้อยู่ด้วยความสม่ำเสมอภายในใจ มันจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนบังคับนะ พอเราทำโดยชำนาญแล้วเนี่ยมันจะทำงานเองแล้วอันนี้มันจะเป็นจุดที่ คนที่เริ่มมีกำลังสติจะเริ่มสังเกตเห็นได้ชัดขึ้นมาว่า มันจะมีความอิ่มใจ อิ่มใจเนี่ยมันจะเป็นความสุข ปื้มปื้มเป็นเย็นเย็นอยู่ในจิตอยู่ในใจเนี่ย มันจะปื้มเย็นไม่เคยพบแบบนี้มาก่อนจากที่ไหน นะน้ำตานี่จะซึมออกมา บางคนนี่แผลซ่านไปทั่วร่างกาย เมื่อเราเรียนรู้ในการอยู่กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่เร่งเร้าเร่งรัดเกินไป ความรู้ที่มันไม่ออกไปจากกายเนี่ยที่มันเฝ้าอยู่ภายในเนี่ย ฐานลมเนี่ย เราจะพบปิติสุขได้ นะคือใจมันจะอิ่ม นะใจมันจะอิ่ม อยู่ภายใน มีฐานของความมั่นคงภายในแล้วก็จะเฝ้าสังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ชัดขึ้น คือเรื่องของภาษาที่เราเคยเรียนมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่มันไกลออกไปเลยนะ เมื่อก่อนเราจะฟังเอาภาษาเวลาฟังธรรมก็จะเห็นแม้กระทั่งปากท่านขยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนู่นแหละ นะแต่พอเราโฟกัสเข้ามาอยู่ภายในแล้วเป็นความรู้แล้วเนี่ย เรื่องของภาษามันจะกลายเป็นเรื่องที่มันไกลออกไป มันจะเป็นความรู้สึกภายในที่คอยเฝ้าสังเกตดู แม้แต่ร่างกายมันหิวเนี่ยมันก็ สังเกตดูสั่นความสามารถในการเรียนรู้ประเภทนี้มันจะเป็นเหมือนกับเรดาร์ที่คอยจับคลื่น มันจะเป็นเหมือนกับเรดาร์ที่คอยสแกนหาคลื่นที่ มี ภาษามาปุ๊บมันก็ เรียนรู้ได้เลย โดยเฉพาะเวลาที่เราได้ยินได้ฟังธรรมะ มันจะเหมือนกับโดนไฟช็อตจืดลงไปสู่ใจแล้วมันก็จะเอิบอิ่ม นะเมื่อก่อนไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นมาก่อน นะพอได้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์แล้วมันทำไมอบอุ่นหัวใจเหลือเกิน มันช็อตมันลงไปอยู่ข้างเหมือนท่านพูดภายในใจเราได้เลยอย่างเงี้ยนะ คนที่ เจอหลักเจอฐานแล้วเนี่ยมันจะรองรับกับสภาวะธรรม มันจะเป็นความอิ่มใจ นะมันจะไม่วิตกกังวลหวาดกลัวมันจะมีความยินดีพอใจในการเรียนรู้ มันจะช็อตเข้าไปอยู่ภายในเป็นความรู้สึกที่แบบ ถ้าร่างกายเราอิ่มเนี่ยมันก็เข้าใจได้ใช่ไหมแต่พอใจมันอิ่มแล้วก็จะเห็นว่า มันไม่เอาอะไรเลยเนี่ยนะมันเป็นความอิ่มอยู่ภายในเอาอะไรมาให้มันก็ไม่เอาไงนะ ปิตินี่แหละคือความอิ่มใจ เวลาที่เราได้รู้จักรสชาติของธรรมมันจะเป็นความรู้ที่มันเต็มอิ่มอยู่ภายใน ที่มันไม่กระหายไปในอารมณ์ต่างๆนะเป็นความรู้ที่มันอิ่มเต็มอยู่ภายในจิตใจเรา อบอุ่น แน่วแน่แนบแน่นมีความเย็นเหมือนใจติดแอร์ นะเป็นแล้วก็พอเหมาะต่อการศึกษาเรียนรู้ได้ ในภาษาของการเรียนรู้ภาษาเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับ ที่เราเคยท่องเอาอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่ได้สนใจเรื่องภาษาเลย มันจะเอาความลงใจ นะ คือมันจะเห็นธรรมที่แยกออกเป็นสองฝั่งได้ชัดขึ้น ฝั่งที่เห็นแล้ว กับที่ยังไม่เห็นเหมือนเราฟังธรรมเราก็จะได้มุมมองใหม่ๆอยู่ตลอด ทั้งที่พูดเรื่องเดิมนะ แต่มุมมองของการเรียนรู้ก็จะเปิดช่องทางการเรียนรู้ออกเป็นอีกมุมนึงอีกมุมนึงเหมือนเราจะเห็นธรรมใหม่อยู่ตลอดเวลาเลย ทั้งที่ธรรมะก็เป็นเรื่องเก่าแต่ว่ามันอิ่มใจมันได้เห็นอีกมุมนึงมันรู้สึกอิ่มใจรู้สึกเต็มใจรู้สึก มันเหนือคำอธิบายนะมันเป็นอยู่ภายใน นะในความอิ่มใจเนี่ย มันไม่กระหายไปตามกระแสของอารมณ์ มันจะพอเหมาะต่อการเรียนรู้ รสชาติของธรรมมันจะเกิดขึ้นกับคนที่เนี่ยแหละ คือมันจะไม่ใช่เรื่องของการท่องเอานั่นเอง มันเป็นเรื่องของ รสชาติของความตั้งมั่นของใจที่มันไม่กระหายอารมณ์ ใจที่มันเห็นความเสียสละใจที่มันวิวที่มันเกิดขึ้นจากความพลัดพรากใจที่มันเรียนรู้ในการเผชิญคือเราจะเห็นทุกๆอย่างที่มันเป็นอารมณ์ นะความวิตกกังวลก็จะเห็นความกลัวก็จะเห็นนะ ความไม่รู้ก็จะวิตกกังวลความหวาดกลัวความสับสน แต่ทีเนี้ยเมื่อเรามีสติความตั้งมั่นในการเรียนรู้เนี่ยมันมีความอิ่มใจเนี่ยมันจะเกื้อกูลต่อการศึกษาคือมันจะไม่วิตกกังวลจนเกินไป มันจะเผื่อใจในการเรียนรู้ก็คือมันจะไม่จนตอกกับความตายใจที่ผ่านมา มันจะสนใจในการเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยเห็น เป็นความกล้าหาญเรียกว่ากำลังของวิริยะจะมีกำลังขึ้นมานะเป็นความกล้าหาญเป็นความอาจหาญที่เราจะได้เห็นได้ยินได้ฟัง นะ ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านมาแล้วท่านพูดทำให้เหมือน แทบจะเหาะเหินเดินอากาศอยู่ภายใน มีความยินดีมีความเย็นใจมีความพอใจอยู่ภายในเอิบอิ่มอยู่ภายใน เรียกว่า มันเป็นตัวของมันอะไม่รู้จะพูดยังไงมันเป็นอาการมันเป็นสภาวะภายใน นะ คือเราต้องไปเห็นตัวนี้ด้วยตัวเอง นะ ความอิ่มใจ ใจที่ปราศจากความวิตกกังวลใจที่มันเป็นกลางมันจะสามารถเรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นจากผัสสะได้ชัดขึ้น นะ ละเอียดเข้าละเอียดเข้าเนี่ยมันจะไปเห็นเหตุปัจจัยด้วยตัวเองนะ จะไปเห็นเหตุปัจจัยชัดได้ด้วยตัวเอง ต้นสายปลายเหตุจะกระจ่างชัดขึ้นมาได้ด้วย คือมันจะหายสงสัยเรื่องกรรม เหตุแห่งกรรมและผลของกรรมเนี่ยจะคลี่คลายหายสงสัยได้เลย นะ เห็นปุ๊บมันโยงมาเลยความรู้นะมันแทงเลย คือมันจะเห็นมุมที่ไม่เคยเห็นอ๋อ เหตุนี้ถึงเป็นเหตุนี้อ๋อเหตุนี้เป็นถึงเป็นเหตุนี้เหตุนี้มันเป็นเหตุเป็นผลของมัน มันเป็นเหตุปัจจัยในตัวของมันนั่นเอง ถ้าพวกเราปรารถนาหวังที่จะ ได้ค้นพบสมบัติอันล้ำค่าที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ไว้นั้นจำเป็นต้องปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติเราจะไม่เห็นแค่ท่องไม่เจอเพราะมันเป็นความรู้แค่ส่วนสัญญา แต่ถ้าเราได้ทาน ถ้าเราได้มีน้ำใจ ถ้าเราได้ไป รักษาศีลเราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยการเป็นอยู่เนี่ยมันจะพบความสุขโดยที่ไม่มีภาษา เนี่ยมันต่างกันตรงนี้ นะถ้าเราสังเกตเนี่ย บางครั้งคนที่ศึกษามากๆเนี่ยรู้สึกไม่น่าไว้วางใจด้วยซ้ำรู้สึกว่าเขา มีไฟร้ายที่คอยแผดเผาคนอื่นอีกต่างหากบางทีมันเป็นอย่างนั้น ก็ยิ่งศึกษามากยิ่งสำคัญว่ารู้ยิ่งเอาความรู้ไปประหารคนอื่นยิ่งไปปรับโทษคนอื่น ทำไมเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้คนที่มีความรู้เนี่ยมันร้อนจังเลย นะ ทั้งที่ธรรมะเป็นของเย็นเห็นไหม ถ้าเรารู้จักรสของธรรมปุ๊บเราจะรู้ว่าโอ้น้ำใจมันเป็นสิ่งที่ มันเหนือกว่าไอ้ที่เราเรียนน่ะ คือมันเป็นภาษาของการสลัดเย็นออก สลัดออกจากใจ มันก็เลยแตกต่างจากการศึกษา ผ่านความทรงจำกับศึกษา ในตัวของมันอันนี้คือความต่างกัน เนาะ
ขอย้อนไปที่ต้นคำถามนิดนึงครับ แล้วถ้าผมปฏิบัติแบบว่าผมเห็นมันแล้ว ผมเฝ้าดูมันอยู่นะครับ ผมเห็นแล้วว่าอ๋อนี่เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเรา แล้วก็ดูอย่างนี้ดูอย่างนี้แต่ว่าผ่านโดยสัญญาที่เราจำไว้แล้วว่าสิ่งพวกนี้
ต้องมีสัญญาด้วยใช่ใช่มันต้องผ่านสัญญาอยู่แล้ว
ไม่มีตัวเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ได้ไหมครับ
อ่าฮะ ได้คือการศึกษาเนี่ยเราอย่าเข้าใจว่า มันไม่มีสัญญานะ คือจริงๆแล้วสัญญาเนี่ยแหละคือปัญญา ถึงบอกว่าปัญญาเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังก็คือมันเป็นเรื่องเบื้องต้น นะ แต่เมื่อเราอบรมด้วย สมาธิเนี่ยความรู้เนี่ยมันจะขยายตัววงกว้างออกจากสัญญาคือเราจะเห็นสิ่งที่มันละเอียดกว่านั้น นะ เราจะเห็นมุมที่มันแตกต่างออกไปเราจะเห็นมุมที่มันกว้างออกไป อันนี้คือมุมของการศึกษา นะแล้วศักยภาพความสามารถในการเรียนรู้ของแต่ละคนก็พูดยากอีกแหละ นะ ไม่เหมือนกัน เราก็เลยไปหมายเอาว่าจะเป็นเหมือนเราก็ไม่ได้นะ การปฏิบัติเราต้องรู้ตัวเอง จะให้เป็นเหมือนเราก็ไม่ได้เราจะต้องรู้ตัวเองว่าอะไรมันเป็นเงื่อน นะความขัดข้อง มันจะเห็นตัวเนี้ยที่บอกว่าถ้าเราไปเห็นตัวนี้แล้วเราต้องเห็นสิ่งที่ว่าเรียกว่าทุกข์นี่แหละ ทุกข์ หรือเรียกว่าความบีบคั้นหรือเรียกว่าสิ่งที่ไม่สามารถทนได้มันบีบคั้น นะเราถึงจะเห็นเหตุของมัน พอเห็นเหตุของมันเราถึงจะเรียนรู้ในการวางมันลงด้วยปัญญาอันยิ่งคือมันจะเห็นชัดขึ้นมาได้ด้วยประสบการณ์โดยที่ไม่มีภาษาพูด คือเห็นบรรยากาศของมันแล้วก็ ไม่มีคำอธิบายอ่ะ แล้วคือเราจะมองดูโลกโดยที่ไม่มีความเห็นเลย มันเป็นอย่างนี้เหรอ อย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นเหรออย่างเงี้ย ไม่มีภาษาอธิบายคือ ตามนั้น อย่างเงี้ยนะ
หลายคนก็เลย นึกว่าตัวเองไม่ได้ปฏิบัติแต่ว่าจริงๆแล้วก็เฝ้าดูมันอยู่ แล้วก็เรียนรู้กับมันอยู่ แต่ไม่ได้นั่งสมาธิ
มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบนะ เมื่อสติมีกำลังเนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปแบบเลย มันจะอยู่ในการเฝ้าสังเกต เราต้องเฝ้าสังเกตดู วิถีของความคิดของเราให้ดี นะถ้าเราเห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันคลี่คลายแล้วมันจางไปได้ในตัวของมันนั่นน่ะ แสดงว่าเราเริ่มมีกำลังของความตั้งมั่นอันนี้เรียกว่าสมาธิ คือเห็นมันหายไปได้ ถ้ามันไม่หายไปแล้วเราไปเจออะไรมันก็จะไปไล่ตะครุบเอาเห็นแสงสว่างก็ตะครุบเอาเห็นเทวดาก็ตะครุบเอา คือ เราต้องเห็น มันหายลงไป คือเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันพังเรียกว่ากำลังของความตั้งมั่นมีกำลังถึงจะเห็นนะถ้าไม่มีกำลังความตั้งมั่นก็ไม่เห็น ปัญญานี่แหละจะทำให้เราเห็นสิ่งนี้ชัด แต่มันต้องเพาะบ่มด้วยกำลังของสมาธิ ถ้าใจไม่มีกำลังความตั้งมั่นจะไม่เห็น มันจะเกื้อกูลกัน
ก็เลยต้องฝึกสมาธิเพื่อจะเข้ามาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ดับไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว